สวัสดีค่ะวันนี้พามาดูที่ดินอยู่ในเขตตำบลโคกกระเท่าอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเนื้อที่ทั้งหมด5ไร่63ตารางวานะคะเราขายกันไร่ละ 650,000 บาทฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะมีสาธารณะ2ด้านอันนี้เป็นหน้าแปลงที่ดินนะคะหันไปทางด้านทิศเหนือนะคะมีสาธารณะซึ่งเป็นถนนลาดยาง ขวามือของแปลงที่ดินนะคะเป็นสี่แยกด้านขวามือของเราก็เป็นถนนสาธารณะเช่นกันนะคะเป็นถนนลาดยางมีไฟทาง ที่ดินแปลงนี้ข้อดีมีสาธารณะ2ด้าน ซ้ายมือสุดของแปลงที่ดินเป็นลำรางน้ำสาธารณะเป็นคลอง เหมาะสำหรับทำสไตล์โคกหนองนาบ้านพักผ่อนที่อยู่อาศัยหรือเป็นทำเลค้าขายได้นะคะไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านนะคะห่างจากแปลงที่ดินเราโดยประมาณ200 เมตรนะคะ ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะห่างจากม.ราชภัฏสวนดุสิตโดยประมาณ 1.5 กิโลนะคะ ราคาเจ้าของขายเองนะคะบายทิพย์อ่างทองเป็นแปลงที่ดินที่สวยและราคาถูกในจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งอยู่ใจกลางเมืองสุพรรณบุรีมีสถานที่ศึกษา ใกล้ม.ราชภัฏสวนดุสิตนะคะ ตำบลโคกกระเท่าอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แปลงที่ดินสวยๆราคาเจ้าของ ในจังหวัดสุพรรณบุรี หาได้ไม่ยากนะคะ ตรงนี้เลยนะคะสวยเหมาะสำหรับลงทุนและทำธุรกิจ มากเลยค่ะ เนื้อที่5ไร่63ตารางวาเราขายกันไร่ละ 650,000 บาทฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ค่ะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งทิพย์ บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ที่สวยราคาเจ้าของขายเองนะคะบายทิพย์อ่างทองนะคะสนใจสอบถามรายละเอียด 0925816638 ทิพย์นะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะสวัสดีค่ะ